โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV นะครับ ก็อย่างที่ภาพหน้าปกนะครับ ผมได้ลงไว้ก็เพื่อนๆน่าจะเดากันไม่ยากนะครับว่าเป็นใครนะครับ ก็วันนี้ผมสุ่มได้เมสซี่นะทุกคนเดี๋ยววันนี้จะมาเล่นนะครับ เป็นเมสซี่ อ่าเม็ดเทานะ ว่าผมไม่มีอะไรอัพนะครับ ก็ โอ วี อาร์ เก้าสิบแปด นะ จริงๆก็ไม่อยากรีวิวอยากเก็บไว้ก่อนนะครับ กะว่ามีอะไรเดี๋ยวมาตีแล้วค่อยดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่า อ่ายังไงก็ลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนสูงครับหนึ่งร้อยเก้าสิบหกครับ ความถนัดเท้าซ้ายห้าขวาห้านะ พลังงานให้มา สี่ดาวครึ่งครับ ถ้า skill move สี่ดาวนะฮะ สำหรับฝีเท้าครับหนึ่งร้อยห้าครับ การเล่นความเร็วหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็ความเร็วการวิ่งครับหนึ่งร้อยสองนะฮะ ส่วนการเลี้ยงครับหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็ การเลี้ยงลูกครับหนึ่งร้อยสิบสามนะครับ การควบคุมลูกบอลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็ความว่องไวครับหนึ่งร้อยสิบนะครับ ปฏิกิริยานะหนึ่งร้อยสามครับ แล้วก็สมดุลนะหนึ่งร้อยห้า การรับครับสามสิบเจ็ดนะ สภาพร่างกายแปดสิบสองนะครับ ความแข็งแรงเก้าสิบสอง ความแข็งแรงถือว่าแข็งแรงดีนะสำหรับเมสซี่นะครับ ก็การส่งบอลฮะหนึ่งร้อยสองครับ ลูกใกล้ หนึ่งร้อยเจ็ดครับ ลูกไกลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็ vision ครับ การมองหนึ่งร้อยห้า การเปิดครับเก้าสิบสามครับ เส้นโค้งหนึ่งร้อยเจ็ดครับ ยิงลูกโค้งๆน่าจะคมน่าดูนะฮะ ฟรีคิกครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดครับ การยิงหนึ่งร้อยสี่ การทำประตูหนึ่งร้อยแปดครับ ยิงลูกไกลหนึ่งร้อยห้าครับ พลังยิงเก้าสิบเก้าแล้วก็การควบคุมตำแหน่งครับหนึ่งร้อยสิบ ลูกวอลเล่หนึ่งร้อยสองครับ ลูกโทษแปดสิบสามนะ อ่า work rate เป็นกลางต่ำนะครับ การ์ดนี้เนาะ ถ้าเป็นตัว ultimate ของ ที วาย น่าจะเป็นสูงต่ำนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ พลังแฝงให้มาสี่อย่างครับ ยิงปั่นโค้ง ยิงประตูจากที่ไกล แล้วก็ playmaker ยิงใส่ก้อยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่น Head to Head ให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยฮะ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนคน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า ห้า ปี ช่องทางการให้บริการ Website OverTopup หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ไอ ดี at over underscore top up อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
มาครับทุกคนกดแรงนะเกมแรกของเมสซี่นะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับพรีเมียร์ลีกก็เตะ ปิดฤดูกาลนะ ใครที่เชียร์ทีมจากลอนดอนนะครับ หรือว่าทีมอื่นนะฮะที่ไม่ใช่แมนซิตี้ก็อย่าลืมฝากเชียร์อาร์เซนอลผมด้วยนะครับ โอกาสน้อยแต่ว่าก็ยังมีโอกาสนะทุกคนอ่ะเจอกับดอร์ทมุนด์ฮะ ดูจาก stat ตะกี้น่าจะ ไม่เท่าไหร่นะดูจากตัวนะครับแต่ ผมว่าเขาน่าจะมีฝีมืออยู่นะครับอืม นะครับเป็นการ์ดธรรมดาเลยนะครับ มาวันนี้ลองเล่นสักเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ ผมอัพเม็ดแดงหรือเม็ดส้มเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับเมสซี่นะอันนี้ก็ยังไม่เต็มระบบแหละนี่ครับ เสียบอลครับเวล่า มินิซิวุฒฮะมาครับ ที่เวล่านะทุกคนช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วนะเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับก็ รักษาสุขภาพด้วยนะอากาศเปลี่ยนนะครับ มาฮะเมสซี่ เจอกับบีดิต ยังไงครับ ฝั่งวีล่า ฝั่งเขามาแล้วนะครับโยฮันคลับโมซาร่าครับผม มินิซิวุฒครับ มาฮะ มาเรื่อยๆ โยฮันครับ ยังไงอืมง้างช้าไปหน่อยครับมาครับทีนี้เราบ้างฮะ ฮาแลนด์เมสซี่มาแล้วครับ นี่ครับ ความเร็วก็ไม่เท่าไหร่นะทุกคน มันเม็ดเทานะมา เลนเช้งโอเคแล้วเข้าซ้ายปัดเรียบร้อยครับมาฮะ ท่าดีใจ signature ครับของเมสซี่ฮะนี่ฮะ ชี้นิ้วขึ้นบนฟ้าครับบอกคุณยายที่ล่วงลับไปแล้วว่าเขาทำได้นี่ฮะ นี่ครับ คมอยู่แล้วนะเมสซี่นะยิงอ่ะ แต่ความเร็วตอนนี้อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเม็ดเทานะ มา เวร่าครับผม ก็ผมคิดว่าภายในเดือนนี้นะทุกคนผมจะ ซื้อ พี ซี นะเอาไว้ ทำคลิปนี่แหละนะครับสำหรับ FC Mobile นะครับก็ คิดว่าน่าจะ ภายในเดือนนี้แหละไม่เกินเดือนนี้หรอกนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สเปคอะไรโหดนะทุกคนเพราะว่า ตังค์ผมก็ไม่ได้เยอะนะครับก็เก็บได้ก็คิดว่าน่าจะเอาแหละนะครับเดี๋ยว ภายในเดือนนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเอออีกทีนึงแล้วกันนะครับมา ฮาแลนด์ครับ ยังไงยังได้อยู่เวล่าเมสซี่มาช่องนี้แล้วยิงเรียบร้อยโอ้โห ง้างปั่นเบาไปหน่อยนะทุกคนอ่ะ ลูกเตะมุมครับสี่สิบห้านาที มาครับ จบครึ่งแรกครับทุกคน ได้ยิงแค่หนึ่งลูกนะครับ มาฮะครึ่งหลังครับครึ่งสองฮะฝั่งเขาเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะ ยวนครับครับผม มาครับ เวียร่า มาวินิซิอุสโมซาร่าครับเดนเชงอ่าคาวันโยครับแย่ไม่ได้ครับ แล้ววีร่าเวล่ามาได้อยู่ มาได้อยู่ ส่งไปเมสซี่ เจอกับวิดิต วิ่งเข้าหาตัวครับไม่ผ่าน มาครับ โอ้ คิมโบโดผม tackle ดีอยู่นะทุกคน มาครับซอนฮึงมินฮะ วบมาอย่างนี้ ดึงครับรอเมสซี่ก่อนเมสซี่อยู่ไหน มาครับ ดูดิเมสซี่เห็นแล้วนะ มาครับเมสซี่เลนเชงแล้ว บอลมันหลุดเท้า มายังได้อยู่ มา เข้าซ้ายเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยครับมาฮะโหเม็ดสองมาว่ะมาอยู่นะฮะเดอะคิงนะครับ นี่ครับ เข้าซ้ายครับ ยิงครับอือหือ เหมือนจะไม่เข้าแต่เข้านะ <laughs> นะครับ มาครับที่ซอนฮึงมินครับ ฮาแลนด์นะ มาเมสซี่ครั้งหนึ่งผ่านไหมอือฟาวครับอ้าวน่าได้ลูกฟรีคิกครับผม โอ้ผมตั้งไว้คิวมาโดเป็นคนยิงนะเนี่ยมาเดี๋ยวยิงปั่นโค้งให้ดูสวยๆเลย เกือบได้คิวมาโดยิงปั่นโค้งดีนะครับไอ้ยิงฟรีคิกดีนะครับถ้าใครต้องการลูกแบบสวยๆโค้งๆนะ นะครับ แนะนำเลยนะครับ มาครับเล่นสั้นดีกว่านะ มาเมสซี่ โอ้โห ไม่ผ่านเลยฮะ มาครับมิร่าให้มาเมสซี่โอ้โห ไม่ได้ครับขอยิงแฮตทริกได้ไหม อ้าวเขาโย่ได้อยู่มาซอนปลัก เมสซี่ครับ อืมเจอสองตัวครับไหวหรือเปล่า ไหวไหม เขายังประคองประคองอยู่นะครับ เราก็หาเหลี่ยมยิง แล้วเข้าซ้าย เรียบโอ้โห ไม่เข้าอ่ะทุกคน อ้าว ค้าง น่าจะออกหรือเปล่านะครับ มาฮะ อืมน่าจะออกนะอย่างนี้นะครับ มาไม่เป็นไรนะครับ เมสซี่ครับมาทดสามนาที เทิร์นมาครับแล้วขวายิงบ้างติดบล็อกอยู่ มาครับบูโดเฟอร์นันเดสเป่าโจเวลาครับก็นั่นแหละครับสำหรับการรีวิวเมสซี่นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะก็ อยากให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่า ช่วยแนะนำอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตัวผมก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับก็เตรียมตัวที่จะไปดูอาร์เซนอลคืนนี้นะครับใคร ที่จะไปเชียร์ก็ไปเชียร์ด้วยกันนะครับไว้เจอกันแล้วกันนะครับก็ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งครับสวัสดีครับ